ซัมซุงเปิดตัวโทรทัศน์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยหน้าจอ 85 นิ้ว พร้อมความละเอียดสูงสุด เยี่ยมชมโรงแรมแหวกแนวในไต้หวัน เน้นการใช้วัสดุรีไซเคิล ต้นแบบของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จากนั้นพบกับโลงศพสุดแปลก ภายในติดตั้งเครื่องเสียงคุณภาพ หวังเจาะกลุ่มลูกค้าคลั่งไคล้เสียงเพลงเป็นชีวิตจิตใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
เกาะกระแสโลกมาให้ได้ติดตามเป็นประจำนะครับทุกวันในเวลา 14 นาฬิกานะครับแล้วก็รับชมได้ทางเว็บไซต์ bugaboo.tv
ค่ะ
รวมถึงรับชมย้อนหลังได้นะครับทางแฟนเพจใน Facebook นะครับ search ที่คำว่าเกาะกระแสโลก KOHKRASAELOK นะครับในหน้า search ของ Facebook นั่นเองครับก็เข้าไปกดไลค์กันได้วันนี้พบกับผมเช่นเคยรัตภูมิและคุณชื่นจิตครับ
ค่ะ ค่ะต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะมาอัปเดตข่าวไอทีกันดีกว่าค่ะ ไปดูโทรทัศน์ที่ได้ชื่อว่าชัดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ของ Samsung ด้วยหน้าจอตั้ง 85 นิ้ว ที่งานแสดงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะในลาสเวกัสค่ะ
ครับซึ่ง Samsung นั้นมีการเปิดตัวเจ้า 85 นิ้วที่บอกว่าชัดที่สุดในโลกขณะนี้นะครับเป็นจอแบบ Ultra High Definition นะครับซึ่งนอกจาก 85 นิ้วแล้วก็ยังมีตัว 95 นิ้วรวมถึง 110 นิ้วด้วยนะครับซึ่งยังเป็นตัวต้นแบบอยู่แต่ว่าตัว 85 นิ้วที่มีวางโชว์ในงานครั้งนี้นะครับก็จะมีการวางขายในช่วงปลายปี
ค่ะ
เขาบอกว่าความคมชัดเนี่ยมากกว่าระบบ
อืม
Full HD ขณะนี้นะครับถึง 4 เท่า มากกว่า 1080 พิกเซลถึง 4 เท่าด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าไฮเทคอีกมากมายนะครับเราจะค่อยๆทยอยนำเสนอแล้วกัน
ค่ะ อือหือ
จากงาน CES 2013 ในครั้งนี้ครับ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะงานแถลงข่าวเปิดตัวของ Samsung ยักษ์ใหญ่ในวงการอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ จากเกาหลีในงาน CES 2013 ที่ลาสเวกัส
Ladies and gentlemen, this is the next frontier of TV, the Samsung Ultra High Definition TV.
นี่ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการ ทีวีโลกค่ะ เนื่องจากว่าเป็นโทรทัศน์ที่มีจอขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โทรทัศน์ UHD LED TV 85 นิ้ว ที่ให้ความละเอียดสูงค่ะ การแสดงผลความละเอียดสูง 1080 พิกเซล มีความละเอียด resolution ที่ 8 ล้านพิกเซล ตามที่ Samsung นะคะเผยเอาไว้ว่าจะเปิดตัวไปตั้งแต่เมื่อ
It's absolutely stunning, wouldn't you say?
เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แล้วก็ใหญ่กว่าทีวี High Def สถิติโลกก่อนหน้านี้ 1 นิ้วค่ะ
แต่ถ้าว่าความคมชัดสูงแบบนี้นะครับก็บอกว่า Samsung นั้นพัฒนาก้าวไปไกลกว่าคนเขียนโปรแกรมนะครับ
ค่ะ
ความคมชัดขนาด 4K หรือว่า
And at 85 inches,
Ultra High Definition นี้นะครับยัง
TV of this size could dominate a room.
ไม่มีการถ่ายทำหรือใครที่เขียนโปรแกรม
So
เพื่อรองรับการแสดง
we've created a
อืม
ภาพนะครับของ
timeless gallery design,
เจ้าโทรทัศน์ Samsung ซึ่งมีรหัสว่า
and it will complement any living room
UN85S 9000
for many years to come.
ค่ะ
UHD TV นะครับเนื่องจากว่ามีหน่วยประมวลผลแบบ Quad Core
The screen, which almost floats within a frame, is mesmerizing.
เพื่อ การ Upscale นะ ครับภาพคมชัดแบบ 1080 80 พิกเซลนะครับ ซึ่งชัดกว่าเดิมอีก
Ultra-high definition resolution offers 4
ถึง 4 เท่าตัวนะฮะ
อืม
times the pixel of traditional LED.
1080 พิกเซลก็ว่าชัดแล้วนะครับนี่ชัดกว่าถึง
ใช่ค่ะ
4 เท่า
This pixel density resolves the smallest details
เลยยังทำให้จอภาพขนาด 85 นิ้วที่นำมาเปิดตัวในงาน CES ในครั้งนี้นะครับยังสามารถรับชมได้ชัดกว่าที่เห็นนี้อี
for an unbelievable lifelike quality to images.
อือหือ
กว่ากันง่ายๆ
ค่ะก็เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะความคมชัดในระดับ 4K ค่ะจะมีความละเอียดที่ 12.7 ล้านพิกเซลต่อเฟรมหรือว่าละเอียดพอๆกับภาพ นิ่งที่ได้
Now, picture is only part of the story.
จากกล้องดิจิตอลค่ะเรียกได้ว่าเรา สามารถที่จะ
An array of speakers is subtly built into the frame.
capture หน้าจอทีวีแล้ว ก็ปริ้นออกมาเป็นภาพนิ่งได้เลยส่วน
Der Luxusfernseher mit dem ungewöhnlichen Design,
เรื่องของงานดีไซน์ค่ะก็มีกรอบแล้ว ก็ขาตั้งเป็นส่วน
welches an eine Staffelei erinnert, wird in 85, 95 und satten 110 Zoll erhältlich sein.
ประกอบก็ทำให้ออกมาดูแล้วเหมือนกับว่าหน้าจอ เนี่ยลอยอยู่เนื่องจากว่าเชื่อมต่อ แค่กับเฟรมด้านข้างเท่านั้นค่ะ
110 Zoll sind stolze 2,79
ครับก็เหมือนกับลอยอยู่จริงๆนะฮะแล้วก็
อืม
Meter.
มี บริเวณขอบเพียง
In den Rahmen sind
แค่นิดเดียวเท่านั้นก็เลย
ค่ะ
3D-Lautsprecher integriert.
Samsung ก็ตั้งชื่อว่า Timeless Frame นะครับสำหรับทีวี 85 นิ้วตัวนี้
Diese leisten beachtliche 120 Watt. Durch Samsungs Precision Pro Technologie
เจ้าโทรทัศน์จอยักษ์ซีรีส์ 9 ของ Samsung นะ
sollen Farben satter wirken
ครับยังเพิ่ม คุณสมบัติใหม่ล่าสุดก็คือ
und auch das Kontrastverhältnis steigern.
น่าทึ่งด้วยนะฮะอย่าง เช่นการสั่งงานด้วย
Da das Gerät auch Apps und
ระบบเสียง น่า ทึ่งตรง
อืม
Internetzugang bietet,
ไหนตรงที่ว่าสามารถสั่งการด้วยการพูดเป็นประโยคพูดกับรีโมทคอนโทรลนี่แหละ
werkelt ein flotter Quad-Core-Prozessor im Inneren.
อ๋อ ค่ะ
พูดแล้วก็สั่งการนะครับบอกว่า
So laufen auch grafikaufwendige Spiele ohne zu ruckeln.
มีการให้เปิดช่องนี้เปลี่ยน
อือหือ
Über den Preis oder Verkaufsstart
ช่องนี้ รวมถึงมีการทำงานที่เชื่อมต่อกับระบบของ
äußerte sich
Samsung ที่เรียกว่า
ค่ะ
Samsung bisher noch nicht.
Smart View สามารถเชื่อมต่อนะครับชมรายการสดผ่านระบบสตรีมมิ่งเหมือนกับหน้าจอโทรศัพท์มือถือมีการชมแบบนี้แล้วก็ไปแสดงผลบนหน้าจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่นี้ได้เลย
อือหือ ค่ะส่วนความคมชัดนะคะซัมซุงเคยคุยเอาไว้ค่ะว่าเทคโนโลยี Precision Black Pro ทำให้ภาพที่ออกมาชัดที่สุดทั้งความลึกความเข้มของสีดำแล้วก็ขาวถ้าเทียบกับในตลาดตอนนี้ค่ะที่มีทีวี 4K ออกมาบ้างแล้วแต่ว่าไม่มีเจ้าไหนนะคะที่ทำออกมาขนาดใหญ่เท่าส่วนลำโพงค่ะที่มากับเครื่องก็เป็นแบบ3ทาง 2.2 Channel 120 วัตต์ค่ะ
ทว่าบางทีคุณสมบัตินะครับที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับเจ้าทีวีจอยักษ์ตัวนี้นะครับคือเรื่องของความสามารถในการเชื่อมโยงโทรทัศน์เครื่องนี้เนี่ยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆในบ้านได้ด้วยนะครับต่อไปเราสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าเรากำลังซักผ้าอยู่ที่เครื่องซักผ้าของ Samsung แล้วก็มีการแสดงผลนะครับมีการพูดถึงระบบว่ามีการ
อืม ค่ะ
processing ขณะนี้ซักผ้าไปแล้วเสร็จแล้วแค่ไหนยังไงนะครับเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ผ่านระบบอัจฉริยะหรือแม้แต่การควบคุมเรื่องของระบบปรับอากาศภายในบ้านนะครับก็สามารถมีการแสดงผลผ่านหน้าจอโทรทัศน์ที่บริเวณมุมจอได้เลยขณะที่ภาพก็สามารถเล่นแล้วก็รับชมได้ตามปกติ
อืม โอ้โฮ ค่ะ อือฮึ ค่ะและเรื่องฟังก์ชัน3มิติและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะก็กลายเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ต้องมีในทีวีสมัยนี้ทุกเครื่องแล้วแต่ว่าเจ้าทีวี3 85 นิ้วนี้ค่ะ มีโปรแกรมที่ชื่อว่า S Recommendation จะประมวลความชื่นชอบ คือคล้ายกับปุ่ม Favorite อะไรแบบนี้ในหน้าเบราว์เซอร์ของอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่างกันตรงที่ทีวีเครื่องนี้จะประเมินผลเองเลยว่า คุณชอบดูรายการไหนช่องไหน แล้วก็มีหน้าจอให้เลือกผ่าน thumbnail ค่ะ
เทรนด์โทรทัศน์สามมิตินั้นกลายเป็นหายไปอย่างรวดเร็วนะครับในงาน CES ปีนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของทีวี3มิติอีกต่อไปแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งนะฮะที่ซัมซุงนั้นถือว่าตอบโจทย์นะครับเรื่องของข้อจำกัดจุดอ่อนของสินค้าเทคโนโลยีนะครับที่มักจะออกมาปั๊บก็ตกรุ่นปุ๊บนะครับ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าทีวีรุ่นนี้ได้คำนึงถึงเรื่องของความล้าสมัยของหน่วยประมวลผลก็คือมองไปถึงอนาคตนะครับมี vision ที่ค่อนข้างดีทีเดียว
ค่ะ
เขามีซอฟต์แวร์เรื่องของการแก้ปัญหานะครับก็คือมีช่องต่อซึ่งรวม connector นะครับที่ช่วยให้ผู้บริโภคนั้นสามารถที่จะอัปเกรดเทคโนโลยีเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่อาจจะมีออกมาในอนาคตเจ้าทีวีตัวนี้ก็มีเรื่องของ
ค่ะ
connector ที่รองรับด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าขนาดที่ออกมาเนี่ยสวนทางสำหรับสินค้าเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะที่นับวันเหมือนจะยิ่งเล็กลง แต่ว่าทีวีอันนี้คือทำออกมาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าการเปิดตัวในครั้งนี้ Samsung เขาก็ไม่ได้บอกถึงเรื่องสำคัญหลายอย่าง อย่างเช่นทีวี 85 นิ้วนี้กินไฟแค่ไหน ประหยัดพลังงานแค่ไหน รวมถึงยังไม่บอกเรื่องของวันจัดจำหน่ายแล้วก็ราคาด้วยค่ะ
ครับก็บอกมาเพียงแค่อาจจะวางขายในปีนี้ช่วงปลายปีเท่านั้นนะครับไปดูอีกเจ้าหนึ่งนะฮะก็มีนอกจากทีวีแล้วยังมีอีกหลาย
อืม ค่ะ
Product ที่น่าสนใจนะครับอีกผู้ผลิตที่นำเสนอนวัตกรรมใหม่อย่างน่าทึ่งนะครับไปดูเรื่องของเครื่องพิมพ์3มิติ
อืม
เริ่มเป็นที่ใช้งานกันมากขึ้นในวงกว้างมากขึ้นนะครับเป็นเครื่องพิมพ์3มิติหรือว่า 3D Printer นะครับของค่าย Cube 3D ซึ่งวางขายเจาะกลุ่มผู้ใช้งานทั่วไปเลยนะครับเป็นตลาด
ค่ะ
user ทั่วไปเลยจากที่เดิมทีเราจะเห็นว่าเครื่องปริ้นแบบนี้จะมีใช้งานเฉพาะในกองทัพในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆเช่นเรื่องของงานยนต์ยานยนต์นะครับงานสถาปัตยกรรมรวมถึงการออกแบบอะไหล่ของเครื่องบินนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์เรื่องของวัตถุต่างๆ
อืม ค่ะ อือฮึ
พิมพ์วัตถุทุกรูปทรง
ค่ะ
ออกแบบมาเป็น3มิติคือออกแบบมาเป็นของจริงได้เลยเป็น object ที่เราจับต้องได้เลยไม่ใช่เพียงแค่หน้ากระดาษอีกต่อไป
อือฮึ ค่ะ ก็รวดเร็วแล้วก็ง่ายดายขึ้นค่ะ ส่วนแรปเปอร์ดังอย่าง 50 Cent ค่ะ ก็ตามรอย Dr. Dre ที่ประสบความสำเร็จนะคะในการสร้างแบรนด์หูฟัง Beats by Dr. Dre ที่เจ้าตัวคุยว่า headphone ของเขาเนี่ยเหนือกว่าด้วยระบบ sound แบบ 3 มิติ โดยยอดขายนะคะเปิดตัว โดยที่ยอดขายที่เปิดตัวใน 46 ประเทศเนี่ยถือว่าเป็นไปได้สวยจริงๆค่ะ
แบรนด์ของทางด้าน 50 Cent นะครับที่ใช้ในการออกแบบ headphone ตัวนี้ใช้ชื่อว่า
ค่ะ
SMS Audio นะครับมีการออกแบบร่วมกับศิลปินอีกหลายคนทีเดียว แต่ว่าเจ้าตัวก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของไอเดียหลักนะครับแล้วก็เป็นื
อ ม
เรียกว่าเป็น entrepreneur แต่ว่าเป็น entrepreneur เจ้าใหญ่ทีเดียวนะครับที่จะมาตีตลาดเรื่องของ
ค่ะ
headphone ในขณะที่งาน CES นั้นจัดขึ้น 4 วันด้วยกันนะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
8 และไปเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมานะครับก็มีผู้คนมาร่วมงานมากถึง 150,000 คนนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายเราเคยนำเสนอเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับ บอกว่า
ค่ะ
Samsung จะเปิดตัว Galaxy S4 สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีวี่แววใด
อืม
ๆ แต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
มีแต่เพียงโทรศัพท์ที่มีการเปิดตัวในงานนี้ก็อย่างเช่น
อือหือ
Sony Xperia Z นะครับเป็น Xperia ที่ออกแบบมาใหม่ล่าสุดแล้วก็เพิ่งจะมีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับ จะได้มานำเสนอในช่วงต่อไปแล้วกัน
ค่ะ
ก็ไปกล้องเรื่องของพูดคร่าวๆแล้วกันก็มีเรื่องของกล้อง
อืม
13 ล้านพิกเซล นอกจากนั้นยังสามารถทนทานต่อน้ำลงไปจุ่มในน้ำเอาน้ำมาล้างอะไรได้เลย
ส่วนเรื่องของทีวีนะคะก็ต้องดูการพัฒนาค่ะทีวี 95 นิ้วแล้วก็ 110 นิ้วของ Samsung ต่อไปก็ถือว่าแซงหน้าเนอะคู่แข่งอย่าง Sony ค่ะที่เปิดตัว OLED TV เอาไว้ก่อนแต่ว่าเรื่องของทีวีที่ขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวต้นแบบเนอะยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมามากมายค่ะ
ซัมซุงเขาบอกว่าทีวี 4K ของเขาเนี่ยก้าวเหนือ OLED TV ไปไกลแล้วนะครับ ในงานก็ยังมีเรื่องของทีวี OLED TV ของ Samsung แต่ว่าเป็นจอโค้งเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มี Product อีกหลายอย่าง อย่างเช่นแท็บเล็ตขนาด 20 นิ้วด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกไปจะทยอยนำมานำเสนอคุณผู้ชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับในช่วงของการอัปเดตข่าว
ค่ะ
IT ครับ
ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ